สวัสดีครับ ผมเกรทตี้มีโชว์ วันนี้จะมาอ่านนิทานอีสปเรื่องนกอินทรีกับอีกา เจ้าอีกาหิวโหยตัวหนึ่งบินมาเกาะที่ต้นไม้ใหญ่ใกล้ๆกับคอกแกะ ถัดไปไม่ไกลฝูงแกะกำลังแทะเล็มหญ้าอย่างอยู่กลางทุ่งกว้างอย่างสบายอารมณ์ เจ้าอีกาตัวนี้ไม่ได้กินอะไรมาทั้งวัน มันจึงได้แต่พร่ำบ่นว่าตัวมันโชคร้าย อีกาบ่นไป
ไสขน
ไสขนไปอย่างขี้เกียจ ระหว่างนั้นมันก็เหลือบไปมองฝูงแกะกลางทุ่งกว้างอยู่เป็นระยะระยะ มันอยู่ตรงนั้นพักใหญ่ๆ ไม่นานก็เห็นนกอินทรีใหญ่ตัวหนึ่ง ก็บินมาทางทุ่งกว้างแห่งนั้น นกอินทรีบินวนไปมาสักครู่ มันก็โฉบลูกแกะตัวหนึ่งติดกรงเล็บกลับไปด้วยอย่างง่ายดาย น่าอิจฉาจริงๆ ทำไมนกอินทรีหาอาหารได้ง่ายดายเช่นนี้ ถ้าเราได้ลูกแกะอย่างนี้สักตัวคงจะอิ่มไปอีกนานมันคิด ความโลภ
ผนวก
ผนวกกับความหิวโหยที่อดอาหารมาทั้งวัน ทำให้มันใจกล้าขึ้น ที่นกอินทรียังโฉบลูกแกะทั้งตัวไปกินได้ ทำไมจะโฉบลูกแกะอ้วนๆมากินแก้หิวบ้างได้ไหมล่ะ
บ้างไม่ได้ล่ะ
บ้างไม่ได้ล่ะ มันตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว มันแล้วมันก็บินขึ้นไปบนท้องฟ้าตามอย่างนกอินทรี มันบินขึ้นไปสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลังจากที่ได้ระได้ระยะตามต้องการ มันก็มองกลับลงมายังทุ่งกว้าง เพื่อมองหาเหยื่อทันที ความโลภมันพยายามมองหาลูกแกะตัวที่ใหญ่ที่สุดและอ้วนที่สุดในฝูง แล้วมันก็พบเป้าหมายลูกแกะตัวอ้วนใหญ่ กำลัง เล็มหญ้าอยู่ห่างจากฝูงออกไป โดยไม่รีรอมันก็บินตรงดิ่งมาหาลูกแกะด้วยความเร็วสูง หนึ่ง สอง สาม สิ้นเสียงนับของมัน มันก็ถึงลูกแกะตัวนั้นพอดี มันรีบใช้กรงเล็บอันน้อยนิดของมัน จิกลงไป ที่หลังของลูกแกะอ้วนทันที แต่กรงเล็บของมันกลับจิกไม่ถึงเนื้อ พ้น พันอยู่
พ้นอยู่
พ้นอยู่เพียงที่ ขนอันหนาฟูของลูกแกะเท่านั้น ด้วยความหิวจน ตาลายมันก็พยายาม ที่จะยกลูกแกะ บินขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อนำไปเป็นอาหารให้ได้ มันใช้ พลังอย่างเต็มที่ แต่ลูกแกะที่มันเลือกนั้นอ้วนใหญ่เกินไป จึงไม่สามารถ ยกขึ้นได้ และตอนนี้ขนของแกะก็พันแน่นจนตัวมันไม่สามารถหลุดออกไปได้ ในที่สุดมันก็หมดแรงติดอยู่บนหลังของลูกแกะนั้นเอง
นั่นเอง
จนกระทั่งเจ้าของแกะมาพบเข้าจึง แกะมันออกจากขนแกะด้วยความโกรธ เจ้าของแกะทุบตีมันจนเจ็บหนัก จากนั้นก็จับมัน ตัดปลายขน กลับไปให้ลูกเพื่อเป็นของเล่น เมื่อลูกเห็นเขาก็ถามว่านี่เป็นตัวอะไร ผู้เป็นพ่อจึงตอบว่ามันคงนึกว่า มันเป็นนกอินทรี
กะมัง
กระมัง แต่ที่พ่อดูพ่อก็บอกได้เลยว่ามันเป็นอีกาอย่างแน่นอน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเราควรรู้จักประมาทตน
ประมาณตน
ประมาณตนอย่าทำอะไรเกินกำลังความสามารถ เพราะจะเกิดผลร้ายต่อตนเองได้ในภายหลัง ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย